สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ในมหาวิทยาลัยศิลปากรของเรานะครับ นักศึกษาที่เลี้ยงปลาสวยงามนะครับ อาจจะมีปัญหาทางด้าน จะต้องไปหาซื้ออาหารปลามาให้กับปลาทุกๆวันนะครับ ซึ่งเสียเงินเสียทองนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีแหล่งสำหรับช้อนอาหารปลามาแนะนำนะครับ ซึ่งก็คือไรแดงน้ำจืดนะครับ อาจจะให้กับลูกปลาก็ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวเล็กๆมากเลยนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ ผมจะมาสาธิตการ จับไรแดงนะครับ ซึ่งอยู่ในบ่อบำบัดน้ำเสียข้างคณะวิศวกรรมของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการจับของผมกันนะครับ ตามมาเลยครับ จริงๆแล้วช้อนตรงไหนก็ได้นะครับ ที่มันไม่มีไข่แหนนะครับ แต่ผมก็จะเลือกช้อน จุดใดจุดหนึ่งที่ผม ช้อนบ่อยๆผมก็จะช้อนที่เดิมนะฮะคือไม่ว่าจะช้อนตรงไหนของบ่อนี้นะครับ ได้ลูกไลไปให้ปลากินแน่นอนนะครับ สมมุติว่าผมลงตรงนี้นะครับ เราจะเอากระชอนช้อนลงไปใน น้ำลึกๆหน่อยนะครับ เพราะไลมันจะอยู่ในทุกอนูของน้ำเลยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ เรามาดูกันนะครับ เนี่ยนะครับคือลายแดง แต่มันจะมีตัวแมลงเล็กๆอยู่ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะช้อนเอาแบบว่าเป็นลายแดงอย่างเดียวเพื่อให้เห็นชัดนะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ เราจะขยับไปตรงนู้นหน่อยนะครับ พยายามช้อนลงไปลึกๆนะครับ มันจะอยู่ข้างล่าง ช้อนได้ส่วนหนึ่งแล้วผมก็จะเอาน้ำนะครับ มาใส่ในภาชนะ เพื่อไม่ให้ไรมันตายก่อนไปถึงปากของปลาของผมนะครับ ผมก็จะเทมันลงไป นะครับ ช้อนต่อ มันได้ตัวดำๆเยอะไปหน่อยรอบเนี้ย ปกติเนี่ย ถ้าเกิดช้อนตอนเช้ามันจะไม่มีไอ้ตัวดำๆเนี่ยนะฮะ มันจะมีแต่ลายแดงอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะขยับไปตรงนู้นบ้างนะฮะเผื่อมันจะมีเฉพาะลายแดงนะครับ เดี๋ยวตากล้องช่วยหยิบหน่อยครับ รู้สึกว่าวันนี้ไอ้แมลงตัวดำเนี่ยจะเยอะ แต่ปลาก็กินนะครับเนี่ยได้อีกแล้วนะครับ ปลาก็กินหมดแล้วครับตัวดำๆปลากินลายแดงปลาก็กินนะครับ แต่ว่าลายแดงเนี่ยมันตัวเล็กนะครับมันก็เหมาะกับลูกปลากัดที่ผมเอาไปใช้เลี้ยงนะครับ ส่วนในตัวดำๆเนี่ย ปลา หางนกยุงปลากัดที่โตแล้วมันก็กินได้นะครับ ใช้ได้เลี้ยงได้หมดเลย รอบนี้ได้เยอะหน่อยนะครับช้อนหลายรอบ รอบนี้ได้เยอะหน่อย แล้วก็เทลงไปในภาชนะนะครับปึ๊บ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับปลาของผม ผมก็ เสร็จสิ้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวจะสาธิต อีกบ่อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียเหมือนกันนะครับ บ่อนี้เนี่ยถ้าเกิดลงไปช้อนเนี่ย จะไม่มีไรแดง จะมีแต่ปลา แล้วก็กุ้งฝอยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตดูว่ามัน มีแต่กุ้งฝอยจริงหรือไม่นะครับ ลงไปตามเชือกเลยนะครับ ลึบ มาดูนะครับ ว่าใช่กุ้งฝอยหรือไม่ เนี่ยนะครับ กล้องซูมไปเลยนะครับเราจะเห็นตัวใสๆขาวๆนะครับ ตรงฟองเนี่ยนะฮะเนี่ยกระดิกกันเลยนะครับ จะมีลูกปลาด้วยเห็นไหมฮะ ก็มีตัวกุ้งนะครับที่กระดิกไปกระดิกมา อันนี้คือลูกกุ้งฝอยจริงๆนะครับ เคยช้อนได้พ่อแม่มันแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะผมจิ้มไปเนี่ยกระดิกกันใหญ่เลย เนี่ยนะครับโอ้ย เราต้องเอามันไปปล่อยแล้วนะครับ ดังนั้นบ่อนี้เนี่ยจะ ไม่ได้ลูกไรนะครับถ้าเกิด ช้อนผิดบ่อก็จะได้แค่เพียงกุ้งฝอยนะครับซึ่งเป็นลูกกุ้ง สำหรับวันนี้ผมก็ได้อาหารปลาแล้วนะครับ ก็ ถือว่าลดต้นทุนในการเลี้ยงปลาสวยงามนะครับ ก็ยังไงก็ตามก็เรามาช้อนดูนะครับ เวลาที่เหมาะสมก็คือ เวลาช่วงเช้านะครับตอนที่ยังไม่ค่อยมีแดดเพราะว่าถ้าเกิดมันมีแดดแล้วเนี่ย ไรมันจะ อยู่ข้างล่างเลยซึ่งเราจะช้อนไม่ได้นะครับหรือไม่ก็ตอนเย็นเช่นตอนนี้นะฮะตอนประมาณ 5 โมงเย็นเนี่ยก็จะพอช้อนได้อยู่แต่ถ้าเกิดถามว่าเวลาไหนที่เหมาะที่สุดสำหรับการช้อนไรนะครับ ผมคิดว่าเป็นช่วงเช้านะครับช่วงเช้าจะได้ไรเยอะมากครับเพราะว่าน้ำมันจะยังเย็นอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ